สวัสดีครับผมสำหรับผม Kasiti Panthanom นะครับผมวิทยากรประจำหลักสูตรของ City Hub Corporation นะครับแล้วก็ This Trainer ด้วยสำหรับหลักสูตรนี้นะครับผมขออนุญาตแนะนำตัวหลักสูตรที่เป็นหลักสูตร popular ที่สุดของทางเราก็คือหลักสูตรตัว Infographic PowerPoint นะครับหรือว่าสร้าง Media and Presentation มืออาชีพด้วย Microsoft PowerPoint นะครับหลักสูตรนี้เราได้เรียนอะไรกันนะครับ แกนหลักสูตรนี้นะครับจะประกอบด้วยเนื้อหาในส่วน Media นะครับให้ท่านได้ออกแบบตัว Infographic ในส่วนของ Media ก็คือพวก PR ประชาสัมพันธ์ต่างๆ ที่คุณเห็นตามโลกออนไลน์นะครับโดยใช้ Microsoft PowerPoint ล้วนๆนะครับขอย้ำใช้ Microsoft PowerPoint ล้วนๆนะครับไม่ได้มีโปรแกรมกราฟิกอื่นมาเกี่ยวเพราะว่าถ้าเกิดคุณใช้ PowerPoint คล่องๆเนี่ยคุณจะเห็นว่าเครื่องมือของการใช้งาน PowerPoint เนี่ยไม่ได้ต่างอะไรจากโปรแกรมกราฟิกอื่นเลยเราสามารถจัดการตัว รูปแบบของตัววัตถุได้เต็มที่นะครับซึ่งก็จะอยู่ในเนื้อหาการสอนของผมให้ทุกท่านมารู้จักตัวกราฟิกเวกเตอร์นะครับกราฟิกในส่วนของการใช้ รูปแบบเทคนิคกราฟิกต่างๆเพื่อออกแบบอินโฟกราฟิกให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแน่นอนครับผมก็จะมี resource file ต่างๆที่เอาไว้ support ทางคุณนะครับในการให้ทุกท่านได้ลองรู้จักเทคนิคเครื่องมือ ที่ PowerPoint เตรียมมาให้แล้วก็ไม่ได้น้อยหน้าซอฟต์แวร์กลุ่มกราฟิกตัวอื่นนะครับก็สามารถใช้ PowerPoint ในการออกแบบได้เต็มที่อิสระนะครับเทียบเท่าโปรแกรมกราฟิกอื่นแล้วก็ได้ความง่ายสะดวกในการใช้งานโปรแกรมของตัว Microsoft PowerPoint เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับขณะที่เนื้อหาในกลุ่มที่2จะเป็นเนื้อหาใน part ของทางส่วน Presentation นะครับก็หลังจากที่ทุกท่านได้เรียนรู้ในส่วนของการใช้ Infographic แล้วเราก็จะมาประยุกต์ใช้ในส่วนงาน Presentation ว่าเทคนิคในการเอา Infographic เข้ามาใช้กับงานออกแบบ Presentation มีอะไรบ้าง คุณจะได้เห็นเครื่องมือต่างๆในการออกแบบเทคนิคต่างๆในท้องตลาดที่ออกแบบ Presentation ในเชิง Commercial นะครับเน้นตกแต่งได้เต็มที่ทุกรูปแบบต่างๆให้คุณได้ใช้งานส่วนของเครื่องมือ Presentation เข้ามานะครับทำให้หลักสูตรนี้ก็จะเป็นหลักสูตรครบเครื่องครับเนื้อหา2 part ใหญ่ๆให้คุณเน้นย้ำการใช้งานแล้วก็เทคนิคกราฟิกโดยเฉพาะนะครับก็ requirement ขั้นต่ำนะครับก็อาจจะให้ทุกท่านมีความรู้เบื้องต้นของ PowerPoint อย่างน้อยต้องมีประสบการณ์ใช้งาน PowerPoint ในระดับเบื้องต้นมาก่อนคำว่าเบื้องต้นของผมหมายถึงอะไรหมายถึงมีประสบการณ์ในการใส่วัตถุใส่รูปวาด shape เล็กน้อยก็เรียบเพียงพอแล้วสำหรับหลักสูตรนี้นะครับขณะที่เนื้อหาตัวไหนที่เป็นเนื้อหาเทคนิคพิเศษต่างๆผมจะ guideline ให้ในระหว่างการสอนนะครับให้คุณมารู้จักการทำงานของกราฟิก และออกแบบ PowerPoint ได้ตาม Technical Style และ Presentation Style ในปัจจุบันนะครับผมกล้าการันตีครับว่าหลักสูตรนี้จะทำให้ Presentation ของคุณหรือ Media ของคุณนะครับ ตอบโจทย์นะครับ เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการสื่อสารได้มากกว่าเดิมครับผม ด้วยการดึงศักยภาพสูงสุดของการใช้งานโปรแกรม PowerPoint ออกมาครับผม ก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับหลักสูตรออนไลน์ของผมนะครับ